มาดูไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เป็น Random เนาะ ถึงคนที่มาเจอคลิปนี้ใช้ไพ่พันตาให้ พลังงานของคลิปนี้ เป็น timeless แหละ ภายใน 2 4 อันนี้มันขึ้น 24 วัน ภายใน 24 วันนะคะ energy ของคุณคลิปนี้นะเปิดให้แค่ 3 ใบนะคะ ภายใน 24 วัน ไม่เกิน 24 วันนะคะ พลังงานของคลิปนี้ อ่ะ ช่วงนี้ งานงอกเหนื่อยอยู่ใช่ไหม overload เกินกำลังเหนื่อยจำเหนื่อยอะแต่ต้องจำใจทำต้องทนต้องอดทนต้องแบบโหแบบผงกเลยอะนะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่เคลียร์งานงานเยอะนะคะ แต่มันเกินจะรับไหวอะ มาดูอีก 3 ใบนะ คำมั่นสัญญาคำสัญญา ความรับผิดชอบการมั่นหมายแล้วก็การสร้างความมั่นใจ promise นะคะ เหมือน ตัวเราเองจะทำที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ หรือ คุณ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ สัญญาอะไรไว้กำหนดดีลอะไรไว้ คุณจะทำได้รวมไปถึงคนที่เคยสัญญากับคุณ นะคะ เขาจะทำได้ตามคำสัญญา โดยเฉพาะในเรื่องของ ความรัก หลายคนก็เข้าสู่การมั่นหมายหรือการสร้างความเชื่อถือให้กันและกันได้ในเรื่องของ ความรักกันเนาะ แล้วก็การงานอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณพิสูจน์ตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรับผิดชอบอย่างเงี้ย แบบ มันต้องแบบ <laughs> มันต้องให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ซึ่งหมอบอกว่าคุณทำได้ นะคะ คุณจะทำได้ อีกหนึ่งใบ ผลผลิตแหละ นะคะ ช่วง เนี่ยภายใน มันเป็น timeless เนาะแต่ energy นี้ไม่เกิน 24 วันนะคะ ถ้างานเยอะก็คือแบบหลังจากนี้ไม่เกิน 24 วันมันก็แบบไม่มีพลังงานนี้แล้วนะคะ คือคุณทำได้สำเร็จ เอาเป็นว่า ถ้ามันมีในเรื่องของผลลัพธ์ <coughs> ผลผลิตนะคะ หรือกำไรหรือบทสรุปหรือการเกษตรนะคะ ก็ภายใน timing นี้ เอาเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะใครที่ทำงานสายเกษตร สายแบบ ดอกไม้ต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย จะเลิศมากการผลิตของเราเนาะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้กำไรนะคะ ถ้าคุณค้าขาย นะ แม้แต่คนที่ทำงานประจำหรือทำอะไรก็ตามนะคะ คุณก็จะมีแบบยอดเพิ่ม นะคะ หรือว่าได้เงินเพิ่มหรือได้ผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากการทุ่มเทจากความเหนื่อยของเรานั่นแหละ เนาะ ทีนี้ ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ เห็นเหนื่อยน่าสงสาร คำแนะนำ เอาอะไรดีอะ อันนี้ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันจะหาคำแนะนำ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้หนึ่งใบแล้วกันนะคะ เป็นคำแนะนำของคุณช่วงนี้ Oracle Helping Hand นะคะ คุณต้องการมือจากคนอื่น คุณต้องการความช่วยเหลือนะ No one can <laughs> handling is all เหมือนแบบ helping hand ดูซิ รู้แล้ว คุณจะต้องมีคนอื่นมาช่วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ผลผลิตหรือกำไรหรือผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ดังนั้นมือช่วยเหลือก็คือแบบว่าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าช่วยบริหารช่วยจัดการนะคะ เพื่อเพิ่มผลผลิตนั่นเองนะ ดังนั้นอาจจะต้องแบบว่าหาคนมาช่วยนะ หรือว่าหาตัวช่วยที่ชาญฉลาดนะ แล้วก็ ถ้าคุณจะทำคนเดียวมันอาจจะแบบไม่มีใครจัดการได้ทั้งหมดนะคะ หรือแม้แต่แบบถ้าเราจะแบบให้คนอื่นมาทำเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ให้มันหมดหรือมันแบบจบได้อะไรเงี้ย ดังนั้นก็บางครั้งก็ไม่แปลกที่เราจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือเข้ามาก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือเข้ามาก็ได้ โอเค ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ